แม่เฒ่าเรานี่ทำทุกอย่างค่ะ เกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยแม่
ที่ส่งมันก็ส่งกระถาความ
เอาทรงกระทะคว่ำอันนี้คือทรงกระทะคว่ำนะคะ ชื่อต้นไทรคอมแพคค่ะ
ถ้าแม่ตกแต่งเองใครตกแต่งไง
แม่ก็ ตกแต่งเองจนสวย
ยกเว้นมันไม่ขี้คลานไง ไปจ้างคนชวนนี่นกก็มาตำรังอะไรเงี้ย
ต้นไม้ประดับแบบ พวกนี้นะคะ เราต้องตัดแต่งอยู่บ่อยๆนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ทรงค่ะ เหมือนผมคนเราอะค่ะ เวลาเราไม่ตัดบางทีมันก็ยุ่งเหยิงใช่ไหมคะ เช่นกันค่ะ อันนี้แม่เขาก็จะเล็มๆแต่งๆอยู่เรื่อยค่ะ พอมันออกใบมาเนาะ เราแม่รู้พื้นมันกลมไม่กลมอะไรแบบเนี้ย
แม่ก็ลิงมาเลยคว้าสายให้เขามาดูในเท้ากัน
ใช่ นะ สายตายังดีค่ะ สามารถเล็งได้
ต้องใส่แว่นเลยนี่เล่นไร
ไม่ต้องใส่แว่น
เล่นไรต้องใส่แว่นเลย
นะเขา ที่ ดูแลตกแต่งต้นไม้ได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มีศีลพอสมควรนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะไทรคอมแพคเหมือนกันค่ะ นี่นะคะสว วัย80ทำได้ยิ่งกว่าเด็กวัย18โอเค ก็คงได้ วิชาการตกแต่งจากแม่เฒ่าเราไปแล้วนะคะ ต้นไทร ชื่ออะไรนะแม่บอกเพื่อนๆไทรคอมแพค
ใส่คอมแพค
สวยนะคะ ใครยังไม่มีประดับที่บ้านก็ลองซื้อไปดูนะคะมันก็เลี้ยงง่ายเนาะ อยู่กับเรามา3 ปีแล้วซื้อตั้งแต่ต้นเล็กกว่านี้ค่ะ นี่ก็สูงเกินหัวแม่แล้วแต่ก่อนซื้อมาเท่าๆแม่มั้ง นี่ก้อนข้างล่างนะกลมกิ๊ก กลมกิ๊กดิ๊กเลย กลมทุกก้อน
เอา
ไปตามแม่ไปนะคะ
ได้ใส่ช่องตอนเลยนะ
จ้า แต่งเรื่อยๆไปเลย เต้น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  อ๋อไอ้นี่ลาวเนาะ อันนี้นี่ก็ ชื่ออะไร
ชาฮกเกี้ยน
ชาฮกเกี้ยนเนี่ยมันเริ่มยาวแล้วเห็นไหม แม่เขาจะแต่ง อยู่ใกล้ๆกันนะคะเห็นไหม
กันทื่อกันใกล้มาเลยก็วันนี้ก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆ
เห็นไหมคะ มันเริ่มมีผมยาวเหมือนคนมีผมยาวอะค่ะออกมา
ตามกำลังของเราทำตาม
เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแถว
เราก็ทำตามกำลัง
ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเราก็จะ ไอ้ที่มันแพรมๆออกมามันก็จะ กิ๊บ นี่ค่ะเห็นไหมแบบเรา ดูฝีมือแม่นะคะตอนนี้เห็นไหม เริ่มเป็นทรงละ
เริ่มเสมอนะ
เป็นทรงแล้วเป็นทรงละ
ริมนี่
เนี่ยค่ะ
ริมนี่ก็ให้เสมอ
คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนๆอยู่บ้านถ้าเหงาๆก็เนี่ยค่ะถ้าท่านชอบแบบนี้ก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับเนาะ แล้วก็สนับสนุนท่าน ซื้ออุปกรณ์อะไรที่เหมาะกับท่านนะคะ
แกก็ได้ออกกำลังกายมั้งได้ทำงาน
ท่านก็จะได้ออกกำลังกาย
ก็มันคลายเครียดนะ
คลายเครียดไม่เป็นอัลไซเมอร์เนาะ
คือมันได้นุกกับงาน
ก็เอาแค่พอสนุกพอหอมปากหอมคอค่ะ อย่าให้เหนื่อยมากเนาะคนแก่แล้ว แต่แม่เขาก็จะรู้ตัวเองทำแค่ไหน แม่เขาจะทำเฉพาะช่วงเช้าๆอะค่ะเพราะ
ถ้าบ้านไม่ทำผักพ้นนะ
ช่วงบ่ายนี่จะพักผ่อนแล้วค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะเยอะไปเดี๋ยวนอนไม่หลับ
พอขึ้นไปกินข้าวมื้อเที่ยง เบรกฟาสต์แล้วนะ อะไรไม่ก็ผักพ้นกัน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง